เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงวันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีในพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยห้ากับหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ
เจาะยางหน่อยครับเขตตะวันอ่าสะดุ้งไหมอย่าจักกะจีนะครับอย่าจักกะจีให้เห็นนะครับแหมช่วงขาแกยาวหน้าเจาะเหลือเกินครับวันชนะ อ่ะกรรมการ แยกครับลุยกันต่อครับขวากับซ้ายครับดักแทงแล้วก็อาจจะเทเทเททิ้งไปเลยครับมา ตัวใหญ่เสียงดังนะครับล้นล้มก้นจำเบ้าแข้งขวาไปครับ ดูดูในกันหน่อยครับ อ้าวขึ้นคอได้โหนได้ตีตีได้ไหมครับมายังไม่ต่อเนื่องยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับ
อ่ะนี่ครับมาว่ากันต่อกลางเวทีโอ้โหดู มา ในครับดูวงใน มาจับได้คีบสวยด้วยกันทั้งคู่ดูครับเด้งตีเข้าไปครับนี่ครับอือหือดู ว่าอ่ะนวลเนี่ยนวลเนี่ยอือหืออาจจะโดนเขตปอดโอ้โห แม่ข่าวนี้ทำได้ดีครับวันชนะเอาก็ขวางโยกเสียบโอ้โหดูมาเอาศอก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 โอ้ยแม่ก้านคอยแล้วหวัดเสียวครับพี่อาลี
เขตตะวันนี่เดินขยับเลยนะครับตัวเล็กนะครับแต่จะขึ้นบนนะครับสู้เข่าวันชนะมีลูกขวางแล้วก็เสียบมาแต่ละเม็ดนั้นหนักๆแรงๆเลย ออกแม่นนะครับไหนก็มีลูกขวางนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับลูกขวางของวันชนะ โดนเบียดเข้าไปโอ้จิ้มลำตัวจิ้มหน้านะครับชวนทะเลาะตลอดนะครับต้องลงทุนนะครับเพราะว่าไปยืนคุยไม่ได้นะครับรูปร่างนี่เสียเปรียบครับ
ดูจังหวะการต่อยหมัดของเขตตะวันก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับถ้าคำนี่ครับมาหมัดซ้ายเริ่มจะโดนเหมือนกันนะครับถ้าคำเป้าเจอก็ทุกอย่างเป็นไปได้หมดมาแต่ว่าวงในครับนี่ถือว่าเป็นจุดขายของวันชนะเหมือนกันนะครับ จังหวะขึ้นคอจังหวะขวางครับ เป็นมวยฝีมือที่ในก็มีนะครับวันชนะมราชภัฏจอมบึง ที่มุมก็ มีเพื่อนร่วมค่ายครับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับหรือมจอมบึงครับชกมวยรอบแต่ว่าทำน้ำหนักไม่ได้ก็ต้องถอนจากมวยรอบห้าดาวเงินล้านโอ้โหแกขวางแบบ ทะลุเชือกไปเลยครับมาจังหวะป้ายหน้าของวันชนะครับ
อ่ะนี่ครับโอ้ยแม่ท้อไม่ได้ท้อไม่ได้ครับเขตตะวันโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ มาดูเหนื่อยเหนื่อยไปนิดนึงครับมาลากซ้ายมากลายเป็นวันชนะดูว่าโอ้ย มาตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีไม่หมดเลยครับไฟแดงวันชนะมาเขตตะวันต้อง อย่าเหนื่อยครับอย่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วมาอาวุธวันชนะถึงก่อนทุกทีเลยครับ
โดนเข้าไปนี่ทำท่าจะช็อตเหมือนกันนะครับออกโดนแข้งขวาแล้วก็ดักแทงเนื้อเนื้อเลยนะครับวันชนะก็มั่นใจไม่ทำแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่ายังมีแข้งขวานี่ออกได้หนักๆแรงๆเข้าใน ดูจะเป็นงานหนักของเขตตะวันแล้วนะครับต้องมีช็อตนับน็อกให้เห็นนะครับ
ก็ต้องต่อยหมัดอย่างเดียวครับแต่ดูส่งสัญญาณเหมือนจะ สงบศึกกันแล้วครับ
มาที่ใบสุดท้ายครับมุมแดงครับวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับวันนี้หนึ่งปอนด์ไม่มีผลนะครับชนะคะแนนเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีแบบสนุกเลยครับ